ไม่อยากหัวล้านผมร่วงให้กินเก้าอาหารนี้ หลายคนถามผมเยอะมากเลยว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีพันธุกรรมอ่ะพ่อแม่หัวล้านอ่ะฉันกลัวหัวล้านจังเลย <laughs> เห็นพ่อแม่หัวล้านนะหรือว่าบางทีเนี่ยฉันรู้เลยนะว่าการที่ฉันเนี่ยมีฮอร์โมนเพศชายมากกว่าคนปกติเนี่ยฉันจะมีปัญหาเรื่องหัวล้านตรงกลางได้ง่ายทำยังไงผมบอกว่าทำใจเพราะเราไม่สามารถแก้พันธุกรรมหรือแก้ฮอร์โมนได้แต่มันมีอาหารบางอย่างที่ช่วยบำรุงความแข็งแรงของเส้นผมอย่าลืมนะครับนี่คือหนังศีรษะนี่คือเส้นผมนี่คือรากผมดังนั้นหมายความว่าถ้าเราบำรุงรากผมให้แข็งแรงบำรุงเส้นผมให้แข็งแรงไม่ขาดร่วงง่ายเนี่ยมันก็จะยืดนะครับระยะของผมที่มันจะร่วงออกไปอย่างเช่นอ่ะผมมันอาจจะอยู่ได้ช่วงหนึ่งแต่ถ้าเราดูแลอีกหน่อยมันก็จะอยู่ได้นานขึ้นอย่างผมเนี่ยผมเคยเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จักดูแลตัวเองอ้วนหนักแปดสิบห้ากิโลทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดการอักเสบเนื่องจากความอ้วนผลสุดท้ายผมตรงกลางเนี่ยโอ้โหร่วงเยอะมากเลยแล้วผลสุดท้ายผมมารู้ว่าอ๋อมันมีอาหารบางอย่างที่ในธรรมชาติเนี่ยช่วยทำให้ผมเนี่ยมันกลับมางอกแล้วก็อยู่ได้นานขึ้นนะครับข้อที่หนึ่งนะครับคือถั่วเหลืองถั่วเหลืองเนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าสเปอร์มิไดสเปอร์มิไดนะครับเขียนติดกันนะครับสารตัวนี้นะครับที่อยู่ในถั่วเหลืองมันจะช่วยทำให้กระตุ้นให้เกิดการสร้างของเส้นผมและทำให้เส้นผมเนี่ยอยู่ได้ยาวนานขึ้นข้อที่สองคือถั่วดำอ่ะคนไม่ชอบถั่วเหลืองกินถั่วดำอ่ะบางคนบอกว่าถั่วดำก็ไม่ชอบกระโดดไปเป็นแอลมอนด์หน่อยนะแอลมอนด์มีขายเยอะแยะมันเข้าไปในครับมินิมาร์ทโอ้โหไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีเหลืองคุณไปดูเหอะเยอะแยะทำไมผมถึงแนะนำแอลมอนด์เพราะแอลมอนด์มีธาตุเหล็กมีสังกะสีมีวิตามิน บี เจ็ด หรือไบโอตินมีโปรตีนสูงซึ่งกระตุ้นการสร้างเส้นผมได้นะครับโอ้โหเห็นไหมแอลมอนด์เนี่ยมีตั้งสี่อย่างนะครับอ่ะอันที่สี่แล้วกันนะกุ้งนะครับหลายคนชอบอาหารทะเลคุณกินกุ้งก็ได้กุ้งจะมีสารอาหารคล้ายๆถั่วดำอยู่แต่มันจะบวกด้วยกุ้งมันจะบวกวิตามิน บี ห้า ไปด้วยดังนั้นพอเวลาคุณกินกุ้งคุณจึงได้วิตามิน บี ห้า ซึ่งนะครับช่วยบำรุงเส้นผมด้วยข้อที่ห้านะคือพริกหยวกเวลาคุณกินพริกหยวกเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วว่าในพริกหยวกเนี่ยมันมีวิตามินซีสูงสูงขนาดไหนสูงประมาณห้าเท่าของส้มถ้าเอาน้ำหนักพริกหยวกมาตั้งกับน้ำหนักส้มมาตั้งนะครับหนึ่งร้อยกรัมเท่ากันพริกหยวกจะมีวิตามินซีมากกว่าส้มถึงห้าเท่าด้วยกันนะครับแต่ถ้าใครบอกว่าพริกหยวกไม่เห็นอร่อยเลยอ่ะผมแนะนำว่างั้นคุณก็ไปหาพวกวิตามินซีที่สกัดจากธรรมชาติเยอะแยะมีสกัดจากเชอร์รี่จากส้มจากมะนาวจากเบอร์รี่นะครับถ้าใครอยากดูตัวอย่างที่ผมใช้อยู่นะเป็นวิตามินซีที่พี่สาวผมคิดค้นให้นะครับเอาวิตามินซีจากธรรมชาติกับวิตามิน บี หนึ่งถึงสิบสอง รวมถึง บี ห้า กับ บี เจ็ด ที่บำรุงเส้นผมยัดใส่เข้าไปในเม็ดเดียวกันด้วยนะครับคุณพิมพ์คำว่าวิตามินแล้วเดี๋ยวคุณยนต์ผมจะส่งลิงก์ให้แล้วคุณก็ไปขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมจากทีมงานผมได้นะครับข้อที่หกนะครับคืออะโวคาโดอะโวคาโดคุณรู้อยู่แล้วมันมีสารอาหารเพียบนะครับเป็นราชาของพืชเลยโอ้โหใครไม่รู้จักอะโวคาโดนี่แบบเชยมากเลยนะครับอะโวคาโดมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าวิตามิน อี นะครับหรือโทโคเฟอรอลนะครับวิตามิน อี เนี่ยมันช่วยนะครับเรื่องทำให้ผมเนี่ยหนาขึ้นได้ประมาณ สาม สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณกินอะโวคาโดทุกวันอะวันละครึ่งลูกหรือวันละหนึ่งลูกก็ได้ติดต่อกันประมาณแปดเดือนเขาพบว่าแปดเดือนนี้มันจะทำให้ผมค่อยๆยาวขึ้นหนาขึ้นแล้วก็รากผมแข็งแรงขึ้นประมาณ สามสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ รู้ไหมโอ้รู้นะครับข้อที่เจ็ดนะครับก็คือมันหวานเวลาคุณกินมันหวานมันจะมีเบต้าแคโรทีนนะครับเพราะมันหวานมันมีสีเหลืองสังเกตไหมไอ้สีเหลืองนี่แหละมันมีเบต้าแคโรทีนซึ่งพอมันกินเข้าไปเสร็จปุ๊บในร่างกายมันจะเปลี่ยนเป็นวิตามิน A ซึ่งเขาพบว่าวิตามิน A จะไปกระตุ้นให้หนังศีรษะสร้างสารตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยทำให้สุขภาพผมเนี่ยดีขึ้นนะครับดังนั้นแนะนำว่าถ้าจะกินมันหวานเนื่องจากกินแล้วมันมีแป้งเนาะกินมันหวานประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะครับพร้อมกับอาหารเช้าก็น่าจะเพียงพอนะครับข้อที่แปดคือน้ำมันปลาเวลาคุณกินน้ำมันปลาวันละ หนึ่งพัน มิลลิกรัมติดต่อกันหกเดือนเขาพบว่ามันจะทำให้ลดโอกาสที่ผมจะหลุดร่วงได้อันที่เก้าคือไข่โอ้โหเบสิกมากนะครับไข่นี่หาซื้อได้ทั่วราชอาณาจักรของประเทศไทยเลยนะครับไข่เนี่ยมีโปรตีนมีสังกะสีมีเซเลเนียมนะครับซึ่งทำให้สุขภาพผมแข็งแรงนะครับดังนั้นใครก็ตามก็เลือกกันบางคนบอกโอ้โหหมอตั้งเก้าอย่างกินอะไรดีก็เลือกกินสักอย่างหนึ่งนะอ้าววันจันทร์อาจจะกินข้อหนึ่งวันอังคารกินข้อสองแบบนี้ก็ได้แล้วแต่คุณชอบแต่สำหรับใครก็ตามที่อยากกินวิตามิน B บี ห้า บี เจ็ด นะครับวิตามิน ซี ที่ช่วยทำให้รากผมแข็งแรงขึ้นนะครับคุณก็ไปหาซื้อเถอะโอ้โหอาหารเสริมมีเยอะแยะแต่ถ้าใครหาไม่ได้อยากได้แบบสกัดจากธรรมชาติก็พิมพ์คำว่าวิตามินแล้วก็รอ เอ ไอ ผมส่งลิงก์ไปให้แล้วคุณก็ดูเป็นตัวอย่างจะสั่งกับทีมงานผมก็ได้นะเพราะทีมงานผมก็ดูสต็อกทั้งที่คลินิกแล้วก็ทั้งในเพจของเราอยู่แล้วด้วยนะครับเป็นสต็อกเดียวกันรักทุกคนนะครับใครชอบไอเดียดีๆแบบนี้เจอกันใน YouTube Facebook ไอ จี ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team และ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวีรักทุกคนนะครับสวัสดีครับ